เฮ้ยขุดยากจังเลยเนี่ยฮะเฮ้ยอะไรนุ่มฮะเนี่ยเพื่อนดูดิเพื่อนดูดิเพื่อนดูดิเนี่ยเนี่ยลองอ่านดูดิอะไรอ่ะใครพังได้รับไปเลยเฮ้ยมันชุดเกราะสายรุ้งนี่หว่ายัดเข้เฮ้ยนั่นแหละขุดทั้งวันแล้วขุดไม่ได้เลยนั่นลองขุดดิขุดเหรอโอ้โหแค่มือต่อยยังนี่กระจกแล้วเนี่ยเฮ้ยกระจกปรมาณูมั้งเนี่ยโอ้ยกันทุกอย่างเนี่ยเออทำไงอ่ะโอ้อยากได้เลยอ่ะเมียวเออเสียงอะไร what เอาเนี่ยเฮ้ยเมียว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  นุบต่อยที่นุบทำไมเขา ต้องตาฝาดแน่ๆเลยนั่นดิเมียวเมียวอะไรต้องต่อยมึงก็เดี๋ยวจะก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน แกเป็นใครนะฉันก็คือแมวไง แมว แมวจริงเหรอนุบไม่รู้ว่ะต่อยไปเลยต่อยแม่งเลยเอาใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนแมว อะไรเนี่ยแมวจังเนี่ยอืม ให้พวกนายทำแล้วฉันจะช่วยเหลือพวกนายนะเหมียว ขอลองแหละ ทำไมตอนเช้าต้องมาเจออย่างนี้ด้วยนั่นแหละเหมียวเอาล่ะถ้าอยากได้แล้วก็ฉันมีของสนุกกับนายเลยนะเหมียวทำไมต้องมีเหมียวตอนท้ายด้วยก็น่ารักไงน่ารักเหมียว น่ารักยังไงวะ พี่ดนุบช่วยตัวเองเพื่อนลาก่อนเพื่อนไอ้ไม่ช่วยเลยเหรออ๋อนี่ดูมือฉันสิเฮ้ยมือเหรอเฮ้ยนี่มันดาบสายรุ้งนี่หว่าแต่ไม่เหมือนนี้นี่หว่าเฮ้ยมันจะต่างไงอ่ะของฉันเนี่ยแบบน่ารักอย่างเหมียวแบบน่ารักกับแบบแบบแพงแบบว่าสุดโหดเหรอเฮ้ยบ้าไปแล้วเออแต่จริงนะว่าเหมียว มันได้สิเอาล่ะแล้วทำไงได้มันอ่ะอย่าได้เหรอเหมียวเข้ามาใกล้ๆสิเหมียวใกล้ๆมันรู้สึกแปลกๆคิดเองเฮ้ยคิดเองมาเพื่อนนะไม่มีหรอกนะโอเค แล้วไงอืมลองคลิกฉันสิเหมียวคลิกเหรอว้าวอะไรเนี่ยใช้แร่สายรุ้งได้อาวุธนี่เหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยชุดเกราะเนี่ยชุดเกราะแมวเหมียวไงเหมียวชุดเกราะแมวเหมียวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วจะหาแมวเหมียวเนี่ยในป่าน่ะมีแมวมากมายนะเหมียวในป่ามีแมวมากมายอ่ะอืม น่าสงสัยให้นุ๊บเฮ้ยลองไปดิฉัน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 ไม่ไปนะแต่ฉันจะเฝ้าชุดเกราะเพื่อนนะสู้ๆนะเพื่อนนะโอ้โหไม่ช่วยเหรอมันได้อย่างงี้ดิโอเคไหนแมวในป่าเฮ้ยอะไรมันยังไม่มีเลยน่ากลัวน่ากลัวไหมเออโอ้ยเห็นจังเลยเพราะแต่ What the hell น่าอะไรนะเฮ้ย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 น่ากลัวเฮ้ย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 แมวเหมียวอ้าวเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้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 ชิตโอ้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 ยโอ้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 ยเดี๋ยวก่อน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 เจ้าตมาเตะโอ้เหมียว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 ไม่ต้องมาเหมียวกันเลยเฮ้ยไอ้หน้ากลัวไอ้หน้ากลัวโอ้ย ต้องสู้นะเพื่อนนะไอ้พวกมันเป็นแมวชั่วเอ้ยชั่วแมวชั่วจริงโหน่าตายน่ากลัวเอาเออเออเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 อะไรฉันจะเริ่มสู่คิดนะโอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดใหม่ด้วยเหรอนั่นแหละเหมียวเหมียวหาอะไรเฮ้ยโอ้โหแต่เออจะไม่โคตรเยอะเลยเฮ้ยบ้านน่ะเอาล่ะขอเลขของนี่เอาได้เลยเหมียวไม่ต้องมาต้องเหมียวใช่ไหมเอาล่ะโอ้โหโอ้โหกว่าจะแลกได้คือต้องเอามารวมงี้เหรอบ้าไปเลยอ่ะสามารถรวมเลยนะเหมียวรวมได้เหรอรวมคือยังไงอ่ะก็คือเอาเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือใช่เหมียวมันคือขนมบิสกิตนะเหมียว มันมันต้องเรียกว่าเหมียวด้วยไม่ชอบเลยอะ น่าเหมียวแต่ก็ชินนะเหมียวชินอะไรอะไม่ชิน อะไรเฮ้ยนี่ไงอ๋อรวมได้โอเคอ๋ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรแปลก วัด รองเท้าฟรีเหรอ วัด เอ้ยแต่รู้แต่ว่าเฮ้ยมัน speed โอเคอยู่แต่ถ้าได้แล้วก็อุ้ยนิดเดียวมา ไม่รู้จะแมวเหมียวไม่รู้แต่ว่ามาพร้อม มาเหมียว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 โอ้ยไอ้ไม่ต้องมามองเหมียว มามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยเข้ามา เฮ้ยเพื่อนจะกลัวแมวกลัวเหมือนกันโว้ยเชี่ยไม่กลัวเหมีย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 วนึกเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรแปลกไม่รู้เธอเฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยทำไมรองเท้าโอ้ยรองเท้าจะแตกแล้วเออไม่แตกเลยเฮ้ยมานี่ครับไอ้พวกแมว ไอ้นั่นลงแมวเอ้ยเลิกใส่ชุดคอสเพลย์แมวได้แล้วฉันไม่ชอบพวกนายเลยเฮ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยโอ้มันจะถึงไปไหนวะเนี่ย เออตีไม่โดนเลยโอ้ตีไม่โดนเลยโอ้โอเคสวยหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ยอิง มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่หมดสักทีว่ะตีไม่โดนเลยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละใส่ลุงด้วยโอ้พระเจ้าโอเคโอ้โอ้เดี๋ยวแมวแมวตีไม่โดนโอ้เกือบตายอ่ะโอ้ยอย่ามายุ่งนะโอ้โอ้ยแลกชุดเกราะนึงโอเคขอแลกชุดเกราะส่วนลงโอ้ยอืมส่วนตัวแล้วกันโอเค โอ้ยคงยังกันได้ดีได้เลยเอาละไม่รู้ว่าเฮ้ยไม่เยอะอะลองอัปเกรดของนี่เผื่อช่วยเราเอาช่วยได้มากขึ้นอึ๊บโอ้ยดาบใหม่สวยเอาละทีนี้แหละโล่ใหม่ก็พร้อมมารอบนี้มาพี่มาให้พร้อมเลยเอ้ยเฮ้ยโอเคตีไม่ค่อยเข้าแล้วสวยอยู่เฮ้ยโล่มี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 โล่โอ้มีโล่มีโล่โอ้โหเป็นไงเป็นไงไปดาบใหม่ดาบใหม่เป็นไงบอกให้บอกให้ลุมเลยเฮ้ยขอขอไม่ได้อะไรหลังนี้มีชื่อเกาะแมวเหมียวยังน่าจะช่วยได้อยู่เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยแต่เริ่มไม่ได้แต่ก็ต้องได้วะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยจะ มาโลมาโลมาต้องเรียกจากที่นี่แล้วโอ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาลุมดิอย่าลุมโอ้โหขอโทษพี่โอ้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  shit โอ้ shit โอ้โอ้โอเคโอเคค่อยค่อยค่อย เฮ้ยค่อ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 ยเหมียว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 ยังมาถูหน้านะอย่าไอพวกนาเกลียดน่ากลัวโอ้โอ้ยโอ้ยนี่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 เฮ้ยนี่ไงนี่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 เข้ามาเข้ามาเฮ้ยเข้ามาเฮ้ยชุดเกราะครบเซตแน่นอนเลยโอ้ชุดเกราะเอ้ยชุดเกราะไม่มันพังด้วยเจ๋งโอ้ยนี่แหละประโยชน์ของแมวเฮ้ยเหมียวเหมียวนั่นไม่มีเหมียวเฮ้ยไม่ต้องมาพูดหน้าตาเลยเอาล่ะ เฮ้ยนี่เนี่ยชุดเกราะเกราะนี่ก็โอเคอยู่ไม่แย่เลยอยู่ มันตายพวกแกแล้ว นี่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 โอ้พวกแกก็เกิดจังเลยไอ้พวกแมวเหมียวเอ้ยเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยนี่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 เฮ้ยแต่ตอนนี้ก็การโอเคอยู่ตีไม่ค่อยโดนเลยโหเป็นไงเป็นไงโล่ดีโล่ดี โอ้ยโอเคเอาล่ะมาค้าตัวดีกว่าโอ้ยต้องการอะไรนะสวานสักเออ เออเอาเดี๋ยวเนี่ยรองเท้าฟรีแล้ว โอเคไหนขอส่วนหัวปึ๊บนี่เนี่ยแล้วก็ส่วนกางเกง โอเคอีกนึงก็จะครบแล้วโอ้โห เจ๋งว่ะเอาล่ะเวลเลยคันนี้มาขอแบบเบิ่มเบิ่มเอาไปหมดเลยลงหนึ่งร้อยเวลว้าวหายแล้วเว้ยด้วยโอเคไหน damage ห้าสิบยังโอเคอยู่ไอ้พวกแมวเอ้ยเฮ้ยอย่าให้เขามาให้หมดเข้ามาหมด มามามา damage นี่ต้องตีแรงตีตีอืมตีแรงขึ้นแล้วรอบนี้มาเลยบอกเลยพวกนี้พวกแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่เออเป็นไงโอ้เฮ้ยจะได้ใส่ลุงกันนึงอ่ะขอได้ป่ะเออโอ้ยเวลร้อยแล้วโอ้โหเวลร้อยยังไวเองเออจะโอ้ยทำให้พวกแกกระจอกเอ้ย ออกไปเอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้ยเฮ้ยได้ครบอะเอ้ยครบแล้วครบแล้วแต่ขอขอใส่ลุงด้วยอันนึงอะเอ้ยไอพวกแมวชั่วเอ้ยเอาละทีนี้รอดีกว่าฮึบเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะฮึบโอ้ยโอ้ยแล้วกลับไปแล้วจ้าเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็วอย่าตามมาโอ้มันตามมาอย่าตามไม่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 ตามโอ้ยโอเคไม่ตายไหมเออเหมียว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 อะไรเหมียวอะไรเฮ้ยเหมียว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 เขาเหมียวเหมียว เฮ้ยมันต้องตีข้างล่างด้วยตีบนหัวด้วยเออ เฮ้ยชื่ออยู่ข้างล่างเฮ้ยเอ้ยนี่นี่แน่โอ้ยได้แล้วส่วนล่างโอเคทีนี้ก็ครบชุดแล้วกลายเป็นชุดแล้วรักไหมอะเหมียวน่ารักไหมมันเหมือนเหมือนอะไรอะมันเค้กเลยเออเหมือนเค้กเลยเอาละทีนี้ทำไงต่อดีอืม อุปกรณ์เหรอไหนสิเอาที่ขุดดีไหมนะหรือดาบดีดาบมันก็ยังดีอยู่แต่อืมที่ขุดดีกว่ามา มาทีนี้ได้ขุดนี่ได้แหละมาลองดูอย่าเฮ้ยขุดเลยเอ้ย โอ้ยเฮ้ยได้ผลมันได้ผลเอ้ยได้ผลสิเว้ยพังออกมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเบ่งเบ่งขี้มันไม่ได้เบ่งขี้เริ่มกำลัง เร็วดิเร็วเร็วเร็วโอ้โหจะแตกเร็วกระจกบ้าเอ้ยออกพังวันนี้เนี่ยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยแล้วพังนี่พังไม่พังอีกแล้ว โอ้โห บ้าเอ้ยพังดิโอ้โหพังพังดิพังออกมา เฮ้ยพังนางอะไรมันนะนั่นดิโอ้โหเลยดิเออเออใช่ยัดเลเวลลงไปยี่หมดแล้วเอาไหนสิขอสามารถนี้จะเร็วขึ้นอีกหน่อยนึงไม่หน่อยอ่ะช้ากว่าเดิมอีกโถ่เอ้ยโอ้ยไอ้เจ้ามุกแมนนั่นเฮ้ยมีตัวอื่นนี่นะเหมียวมีแมวตัวอื่นด้วยเหรอบ้าล่ะมันจะเจอหน้าอุจาอุจาอุจาอย่างนี้อยู่เนี่ยฮะอ่ะลองนี่มีแมวมากกว่านี้เหรอฮะ what the hell อะไรอะเหมียว แมวแมวมันน้ำตาลโอ้โหโอ้ยทีนี้พวกแกตีฉันไม่เข้าสินะเอาละใส่เฮ้ยเดี๋ยวนะขอสามารถเหรอโอ้ ว้าวสายฟ้าฟาดเหรอโอ้ นี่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 โอ้โหเป็นไงสายฟ้าฟาดโอ้เป็นไงโอ้เป็นไงเป็นไงโอ้แต่แต่แต่ตายเอ้ย ไม่ช่วยเลยต้องจะให้ดีกันเลยเอ้ยโอ้ยเอ้ยแต่ก็ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอ้ยก็ ช่วยนะเออเฮ้ยแต่แหละสายลุงมาไปแล้วเอาล่ะเรามาลองใช้เอ้ยเดี๋ยวนะความสามารถสายลุงนี่คือสายฟ้าเหรอโอ้ แต่ไม่สนละทีนี้ ฉันจะทะลวงมันเออแต่มันไม่ตัวอะไรตามมาเลยคิดมามั้งไม่มีหรอกเออไม่มีไม่มีเลยขอร้องกินแล้วก็นายกินแล้วกูแล้วเนี่ยเออเอาล่ะเห็นนี้ไม่รู้ล่ะถ้าเริ่มจากกระจกเป็นยากก็พังข้างบนนี่ก่อนเลยเฮ้ยขุดได้ด้วยโอเคเห็นนี้ก็ขุดข้างบนว่าอ๋ออ๋อเป็นกล่องเหรอ เฮ้ยเห็นนี้ถ้าเราเดี๋ยวนะขุดข้างบนนี่เออจุ๊บโอ้ โอ้นี่ก็ได้ครบนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะได้ดิโอ้ลาก่อนชุดเกราะแมวเหมียวกลายเป็นชุดเกราะนี่เลยสุดเทพ เออจุ๊บอืมรองเท้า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 นิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยพี่คุณสายลุงว่าเอ้ยก็ก็ก็ง่ายดิพังออกไปซะไปจุ๊บเออโอเครองเท้ามาเรียบร้อยนี่แหละสายลุงแท้จริงเหมียวเหมียวแล้วของฉันละเหมียวอะไรอะโหแค่แค่ของแค่นี้เอง เอาดาบดีกว่าโอเคมามาต่อไปเลยเอาละต่อไปไอ้พวกแมวเอ้ยฉันจะฉันจะล้างบางพวกมันไอ้พวกแมวตุดมือข้างหลาย เอาล่ะเลเวลร้อยหนึ่งยัดไปเลยเฮ้ยเรียบร้อยเอาล่ะทีนี้ไอ้พวกแมวทั้งหลายจงรีบลดพลังสายลุงที่ทิ้งเถอะนะไอ้พวกแมวหน้าตุดทั้งหลายเอ้ย เอาล่ะไม่รู้แหละโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเฮ้ยมีโล่อยู่โอ้ยโล่สายลุงเฮ้ยมาดิครับผมโอ้โหเป็นไงต่อยเลยไหนเอาล่ะพลังสายฟ้าจงตีกับข้าอย่าเฮ้ยโอ้โห ระเบิดนี่ดาบสายลุงโอ้โหเป็นไงดาบพวกของแท้เป็นไงเป็นไงเฮ้ยไอ้พวกแมวช่วงหลายโอ้ยเป็นไงอ่ะโหไอ้พวกนักตุดเอ้ยเอาล่ะต่อไปก็เป็นพวกแมวแมวอะไรมันน้ำตาลอย่าเฮ้ยมาดิฮือมันโดดใส่แล้วโดดใส่โดดใส่โดดใส่อ่ะโอ้ยโคตรแรงทีละใจเลยโห เอาล่ะโอ้ยคงจะหมดใช่ไหมหรือว่ามีอีกสีหนึ่งอยู่ อย่าบอกว่ามีอีกสีอยู่ไหนวะอย่าให้รู้นะถ้ามีคงคงคงไม่มั้งเรามาดูดีกว่าไหนแมวอีกสีหนึ่ง แมวแมวมาใส่ลุงเหรอไหนวะ ไม่เห็นเลยเออเออไม่มีก็โอเคเออก็คงดีเอออย่ามีเธอขอร้องไม่อยากเจอเออคงไม่เจอวัด <laughs> แมวคิตตี้อ่ะแมวไอ้เทาโอ้ยเอาละวิชาบนดาบดาบลุงที่หนึ่งระเบิดตุ้มโอ้ยไอ้พวกแมวเอ้ยขอร้องอ่ะท่านนี่เจอเลยไม่อยากเจอน่ากลัว